ต้วมๆ เตี้ยมๆ ออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันหนอกระดึ๊บกระดึ๊บไป กระดึ๊บกระดึ๊บไป สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเจนะคะ วันนี้น้องใจผมยาวและน่ารักไหมคะ
ค่ะ หนูชอบผมยาวเหรอลูก
ใช่ค่ะ
พูดอะไร วันนี้น้องถูกใจมีอะไรมาคะ อ่า เป็นลูกชมพู่ สีเขียวๆ แล้วมีอะไรด้วยเนี่ย ไหนแกะออกมาให้แม่ดูหน่อยสิลูก หยิบขึ้นมาค่ะ เป็นอะไรเอ่ย โอ้ นี่ เป็นลูกชมพู่ แล้วก็มีหนอน นี่ นี่ค่ะ เป็นไงเอ่ย ร้อยไปร้อยมาใช่ไหมคะ
น้องใจขอลองได้ไหมคะคุณแม่
นี
่
ได้ได้ได้ค่ะ
ไม่ใช่เอาหนอนมาแล้วก็ดึงหนอนออกมา
ดึงหนอนมา แล้วก็ดึงหนอนออกมา
เออหนอน เออ
แล้วก็ดึงหนอนออกมา อย่างนี้เหรอคะ
เออให้ดึงหนอนออกมาให้ดูมันเป็นหนอนหนอนขยับ
ก็
เขาบอก พ่อ
ร้อย
พ่อบอกว่าให้ร้อย
จ้า ได้ได้ได้ ร้อยไปร้อยมา ร้อยให้ถูก มันต้องร้อยให้ถูกค่ะ อ่า นานแหละ แล้วก็ แล้วก็ตรงไหนอีก
ร้อย
อ่า หนอน
โอ้ยหนอนออกมาแล้วโอ้หนอนออกมาแล้วหนอนออกมาแล้ว
ชอนชัยออกมาแล้ วนี่ อ่า ตรงไหนอีกคะ อ๋อ จะเข้านั่นใช่ไหม เข้าได้ไหมเอ่ย เข้าไม่ได้ จะทำยังไงดี ปึ๊บ อ้าว ชุบ นี่ อ่า ได้ไหม ได้อีกไหม
หมดแล้ว
หมดแล้ว อ่ะ ทีนี้ดึงออกสิ จะดึงออกยังไงดี ดึงออกไหม อ่า ดึงออกไหมคะ โอ้ ก็เอาไว้ให้เด็กฝึกร้อย ไขว้ไปไขว้มานะคะ อ่า อ่า อ่า
เอาออกยากมาก
เอาออกยากมากเหรอลูก ไม่ยากลูก ต้องลำดับความคิดนิดนึง เอาตรงไหนอีก ออกยังไงดี อืม แก้ปัญหาสิ จะออกได้ไหมเอ่ย จะทำยังไงดีให้มันออกออกมา อ่า ถูกต้องเลย แล้วไงต่อลูก ไงต่อคะ อ่า ดึงทางนี้ อ่ะ ถ้าดึงมาทางนี้มันก็จะแน่นอีก ก็ต้อง ต้องทำไง ทำไงมันถึงจะออก
ค่ะ
ลองพลิกอีกด้านดูไหม อ๋อ เยี่ยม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  แล้วไงต่อคะ อ๋อ นี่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  เรียบร้อย ต้วมๆ เตี้ยมๆ ออกมาจากไข่ เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันหนอกระดึ๊บกระดึ๊บไป กระดึ๊บกระดึ๊บไป กระดึ๊บกระดึ๊บไป กระดึ๊บกร ระดึ๊บไป กระดึ๊บกระดึ๊บไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินกินแล้วก็นอน แล้วเจ้าหนอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึ๊บกระดึ๊บกระดึ๊บดึ๊บดึ๊บ อ่ะร้อยอีกร้อยอีกอ่า
ดื้
เอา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 
อ
อ่าถูกใจเอาออกเอาออกใหม่ลองลองเอาออกใหม่เออเอาออกก่อนอ่า
เอา
ไหนอึ๊บ เอ๊ เรียบร้อยเก่งมากค่ะไหนลองร้อยเข้าไปใหม่อีกทีนึงสิ อ่าตรงนี้ตรงนี้อ่า อึ๊บ
หนอนออกมา
เอาหนอนออกมาวึบ
ฟู
อ๋อ เข้าไหนอีกอ๋อเข้านี่อีกชึบ
ชิป
โอ้เข้าไหนอีกดี อ๋อเข้าข้างล่างนี่อีกชึบอ๋อหมดยัง อ่าหมดแล้วทีเนี้ยต้องเอาหนอนออกมาทำยังไงดีคะ อ๋อ ทำไงดีคะ อ๋อเก่งมาก ไงต่ออีกลูก ไงต่ออีกคะ ไงต่ออีก อืม ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย เย้ ไงต่ออีก อ่า ไงต่อไงต่อ เย้ เก่งมากเลยค่ะนี่เห็นไหมสนุกไหมลูกอ่าสนุกนะคะ
ต่อไปแม่ลองมั่ง
อ้าแม่ลองได้นี่ตรงนี้แม่ก็จะร้อยตรงนี้นะนี่ อ่า ชึบนี่ เบาๆจ้านี่นี่นี่
แม่ร้อยเหมือนหนูนะ
อ่า วุ๊บ อ่ะถูกใจเป็นคนเอาออกสิ อ่าโอ้เก่งเก่งเก่ง ไงต่ออีกลูก อ๋อ โอเคอ่าน่ะเห็นไหมครั้งแรกเราไม่คล่องใช่ไหมลูกเราก็ทำบ่อยๆตอนนี้เราก็เริ่มคล่องแล้ว อ่าเขาเรียกว่าทำให้ชำนาญขึ้นนะทำบ่อยๆเราก็จะชำนาญขึ้นนะลูกนะ โอเคค่ะวันนี้ครูนกเล็กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube และไลฟ์คุยกันสดๆที่ Facebook นะคะแล้วก็ Instagram ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ